มองวิวบนบ้าน มองวิวบนบ้านกันหน่อย ดูอากาศดิ อากาศยามเช้า อากาศยามเช้าแบบนี้ บ้านสวนสีสวย พื้นที่ตรงนี้ บ้านหลังนี้ อากาศดีดี บ้านหลังนี้ อากาศที่หายใจที่บริสุทธิ์ที่สุด <laughs> ในอากาศที่บริสุทธิ์ตรงนี้ ยามเช้าตื่นมาก็จะ สดใสอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ดูสิเนี่ย ถ้าเราซื้อที่ในพื้นที่ที่มีมลพิษ สูดอากาศเข้าไปก็จะเป็นพิษนะคะ ถ้าเราซื้อที่ในที่มีมลพิษ เราอาศัยอยู่ไม่ได้นะคะ <laughs> เราอาศัยอยู่ไม่ได้นะคะ ที่เป็นพิษเนี่ย ที่มีพิษเนี่ยอาศัยอยู่ไม่ได้ เราต้องมาอยู่แบบอากาศที่ ปลอดโปร่งแบบนี้ค่ะ ปลอดโปร่งเนี่ย ตื่นเช้ามาก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย อยู่ริมดอยเลยนะคะเนี่ย ตีนดอยเลยค่ะเนี่ย อยู่ตีนดอยเลยเนี่ย สวนผักละ ตรงนู้น อันนี้สวนกล้วยแห้ง จะเลือกสวนไหนดีเนี่ย เลือกสวนไหนที่น่าอยู่ดีไหมเนี่ย มีป้าย บ้านสวนสีสวยเนี่ย บ้านสวน ดูมุมมองบ้านสวนสีสวยนะคะเนี่ย มุมมองเขา ดูมุมมองเขา มุมมองความสวยงามอุ้ยดู บ่อน้ำถ้ามีน้ำเต็มมันก็จะดีอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามีน้ำเต็มนี่ถ้าบ่อที่มันแห้งมันก็จะไม่มีอะไรเลย <laughs> บ่อน้ำที่มันแห้งมันก็จะไม่มีอะไรเลย <laughs> ขุดสระขุดบ่อก็ต้องมีน้ำอย่างเงี้ยมันถึงจะ ปลูกต้นไม้ได้ ปลูกสวนสวยได้ ถ้าพื้นที่ที่มันมีน้ำ ไม่มีมลพิษมันก็จะปลูกต้นไม้งามค่ะ ก็จะปลูกต้นไม้ได้สวยได้โตไว <laughs> เนี่ย มะพร้าวอยู่ในวงล้อเห็นปะคะต้นมะพร้าวอยู่ในวงล้อ ขุดบ่อขุดสระก็ต้องมีน้ำ พื้นที่ตรงไหนมีน้ำมันจะปลูกต้นไม้โตไว เนี่ย